สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงที่แล้วเด็กๆเรียนเรื่องอะไรคะใช่เรื่องอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารไหมคะ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เรามาทบทวนกันนะคะ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารข้อที่ 1 คือ ช้อน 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 ข้อที่ 2 คือ จาน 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 ข้อที่ 3 คือ ช้อนส้อม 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 ข้อที่ 4 คือ แก้วน้ำ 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 เด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมคะ แล้ววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารมีดังนี้ 1. ไม่เสียงดังขณะรับประทานอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆเสียงดังในขณะที่รับประทานอาหาร จะทำให้เป็นการรบกวนผู้อื่น หรือว่ารบกวนเพื่อนๆที่นั่งข้างๆเราใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 ไม่ปาสิ่งของหรือขว้างเศษอาหาร เพราะว่าการที่เราขว้างปาสิ่งของหรือขว้างปาเศษอาหารนะคะ จะทำให้เศษอาหารที่เราโยนเนี่ยมันไปตกที่จานของคนอื่น หรือว่าไปโดนคนข้างๆเรานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารับประทานอาหารเราจะไม่โยนเศษอาหารหรือทิ้งเศษอาหารลงไปใต้โต๊ะต่อไปข้อที่ 3 คือ ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่กำลังรับประทานอาหาร เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเราเล่นมือถือไปด้วย ทานข้าวไปด้วย จะเป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเรากำลังทำอะไร เรากำลังทานข้าวใช่ไหมคะ เราก็ต้องรับประทานอาหารให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่เราจะเล่นโทรศัพท์มือถือ การที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย ทานข้าวไปด้วย มันเป็นการปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสม ต่อไป ข้อสุดท้ายคือ การล้างมือ ในขณะนี้นะคะคือ ช่วงนี้กำลังมีโรคระบาด คือโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 เราต้องทำการล้างมือทุกครั้งก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร จะใช้สบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรค และเป็นการสร้างสุขลักษณะอนามัยที่ดีแก่พวกเรานะคะสำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารไปแล้วใช่ไหมคะแล้ว เด็กๆ พอจะทราบไหมคะว่ามารยาทในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้าง งั้นวันนี้คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆ ถ่ายวิดีโอในขณะที่เด็กๆ รับประทานอาหารว่าเป็นยังไงบ้าง ว่ามารยาทในการรับประทานอาหารของเด็กๆ เป็นอย่างไร สามารถถ่ายลงกรุ๊ปไลน์ห้องนะคะ และคุณครูจะเข้าไปดูนะคะว่าเด็กๆทำยังไงบ้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย